สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่องฟ้าใสไทนครอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแมวพันธุ์ Scottish Fold นะคะ ที่เป็นแมวที่มีหูตกนะคะ แล้วก็ตัวอ้วนบวมนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติสายพันธุ์กันเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะขออธิบายเบื้องต้นก่อนนะคะว่าเราได้นำข้อมูลมาจากข้อมูล เว็บไซต์ที่เราค้นหานะคะไปเริ่มมากันเลยค่ะ ประวัติสายพันธุ์ แมวพันธุ์ Scottish Fold ถือกำเนิดขึ้นในประเทศสกอตแลนด์ จากคนเลี้ยงแกะที่ชื่อนายว่า วิลเลียม รอส ในปีคศ 1961 นายวิลเลียมพบแมวตัวหนึ่งในโรงนาของเพื่อนบ้าน ที่มีลักษณะหูพับแล้วก็ มีขนสีขาวทั้งตัวโดยบังเอิญนะคะ ซึ่งแมวตัวนี้เป็นแมวของเพื่อนบ้าน ที่ว่าน้องตัวแมวเนี้ยชื่อว่าซูซี่นะคะ นายวิลเลียมสนใจซูซี่เป็นอย่างมากเมื่อซูซี่ได้ให้กำเนิดลูกน้อยมีลักษณะหูพับเหมือนกับ แม่ของมันนะคะ นายวิลเลียมจึงขอซื้อจากเจ้าของนะคะ แล้วนำมาเลี้ยงที่บ้านโดยตั้งชื่อแมว ที่ลูกของ ซูซี่เนี่ยว่าสนุกนะคะ เมื่อโตขึ้นนายวิลเลียมจึงนำมาผสมกับBritish Short พันธุ์นี้นะคะ British Short พันธุ์ นี้จนกลายเป็นต้นกำเนิดของสายพันธุ์นี้นะคะ จากนั้นก็เริ่มมีคนสนใจนำแมวที่มีลักษณะหูพับนี้ไปปรับปรุง จนกระทั่งในปี 1966 ก็ได้มีการตั้งชื่อแมวที่มีหูพับนี้ว่า Scottish Fold นะคะ เพื่อให้เป็นเกียรติกับสถานที่ที่กำเนิดแมวสายพันธุ์นี้ครั้งแรกนะคะ นับตั้งแต่นั้นมา แมวพันธุ์นี้ก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางโดยรวดเร็วนะคะ และเป็นหนึ่งในแมวที่มีคน เลี้ยงมากที่สุดในโลกด้วยค่ะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ Scottish Fold เป็นแมวขนาดกลางรูปร่างกระทัดรัดหูพับ รูปร่าง กลม เพศเมียมีน้ำหนักอยู่ 2.5 ถึง 4 กิโลกรัม ในขณะที่เพศผู้มีน้ำหนักได้ถึง 5.8 กิโลกรัมเลยนะคะ มีจุดเด่นที่ใบหูพับลงไปข้างหน้า และพับต่ำลง อีกทั้งขนาดของใบหูยังมี ค่อนข้างเล็กนะคะ มีดวงตาที่กลมโตคล้ายนกฮูกหัวค่อนข้างกลม ช่วงคอสั้นนะคะ และมีจมูกสันโค้งกว้าง โค้งกว้างนะคะ รับกับดวงตา ซึ่งบางตัวก็ปากโค้งได้ดังรูปกับ การ คางพอดีนะคะ จึงเป็นที่มาของ Smiling Cat ส่วนหางจะยาวรัด กับ ขนาดตัว หางเรียวยาว ปลายหางเป็นทรงมน เท้าทั้งสี่ขามีลักษณะกลมนะคะ แมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์จัดว่าเป็นแมวที่มีขนาดกลางที่มีคอสั้น เมื่อเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นโดยแต่ดั้งเดิมสกอตติชโฟลด์เป็นแมวที่มีขนสีขาวตามแมวที่มีชื่อว่าซูซี่ ซึ่งบรรพบุรุษของพวกมันแต่ในปัจจุบันสามารถพบได้หลายสีของพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะคะขนยาวและขนสั้น ซึ่งเกิดจากพัฒนาการสายพันธุ์นะคะ จากนั้นมาก็ได้แบ่ง สกอตติชโฟลด์เป็นสองสายพันธุ์แบบว่าลักษณะนะคะ คือขนสั้นกับขนยาวสำหรับสกอตติชโฟลด์มีขนสั้นจะมีขนที่หนาและนุ่มละเอียด ส่วนสกอตติชโฟลด์ขนยาว ถึงแม้ว่าจะส่วนใหญ่ ขนตามลำตัวจะยาวนะคะ แต่ในบริเวณใบหน้าแล้วก็โคนขาก็จะสั้นขน สั้นกว่าขนลำตัวนะคะ ส่วน สีขนสามารถพบได้หลายสีนะคะ ในขนสั้นแล้วก็ขนยาวนะคะ ขนของ Scottish Fold นะคะมีหลายสี แล้วก็เราก็จะมาบอกกันที่พื้นฐาน มี สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีครีม แล้วก็สีเทา สีน้ำตาลไหม้ แล้วก็สีน้ำตาลแกมเหลืองหรือสีลูกวัวนะคะ อายุขัยของ Scottish Fold มีอายุประมาณ 8-15 ปีหรือว่ามากกว่านั้น โอ้โห อันนี้อายุเยอะอยู่นะคะ ลักษณะนิสัยของ Scottish Fold มีนิสัยสุภาพฉลาด และมีนิสัยว่านอนสอนง่าย อีกทั้งยังสามารถปรับตัวได้ดี ยิ่งไปกว่านั้น Scottish Fold เป็นแมวที่ชอบ การ แสดงความรักนะคะ พวกมันติดเจ้าของมาก แต่ก็จะไม่รบกวนหรือทำให้รำคาญนะคะ อย่างไรก็ตามแมวสายพันธุ์นี้ก็เหมือนกับแมวสายพันธุ์อื่นๆเลย ตรงที่มักเพลิดเพลินกับการเล่นและสามารถตอบสนองต่อการฝึกได้ดี การเข้ากับเด็กนะคะ พวกมันเข้ากับเด็กได้ดี เหมาะกับครอบครัว อีกทั้งยังเหมาะกับครอบครัวที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว พวกมันเหมาะจะเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว เพราะสามารถปรับตัวได้ดีนะคะ พวกมันชอบเรียกร้องความสนใจจากเด็กๆอย่างมาก จะพยายามเข้าไปเล่นหรือคลอเคลียตลอดเวลา และก็จะไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวหรือทำร้ายเด็กๆนะคะ การดูแลหรือการออกกำลังกายนะ การเลี้ยงแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักมาก เป็นการออกกำลังกายปานกลาง พวกมันชอบที่จะเล่นกับเจ้าของ แล้วก็รักที่จะการ อยู่ใกล้ๆเจ้าของนะคะ กิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นให้แมว ออกกำลังกายก็เช่น การเล่นปาบอลช่วยให้แมว ใช้พลังงานได้บ้าง อีกทั้งการเล่นของพวกมันยังเป็นพัฒนาการสมองของมันด้วยนะคะ อาหาร การให้อาหารที่จำเป็นสำหรับสกอตติชโฟลด์ควรมีสัดส่วนที่เหมาะและสมแล้วก็ ให้พอดีกับ ร่างกายของน้องนะคะ และกิจกรรมในแต่ละวันของแมวโดยปริมาณแคลอรี่ที่แนะนำต่อวันในแมวคือ 60-80 แคลอรี่นะคะ ต่อน้ำหนักตัว เป็นกิโลกรัมนะคะ หากให้มากเกินไปก็เสี่ยงเป็นโรคอ้วนได้เหมือนกันนะคะ โรคประจำพันธุ์นะคะ โรคผิวหนังหรือการติดเชื้อที่หู โรคระบบประสาทการวิตกกังวล โรคระบบหมุนเวียนโลหิต แล้วก็หัวใจกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ โรคกล้ามเนื้อหัวใจเสื่อม โรคระบบโครงกระดูกข้อต่อและโครงสร้างโรคทางกรรมพันธุ์เดียวกับการเจริญ ผิดของกระดูกนะคะ โรคระบบทางเดินอาหารและก็ตับนะคะ หรือว่าภาวะหลอดเลือดดำที่ตับลัดเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือด โรคระบบทางเดินปัสสาวะและไตโรค ปัสสาวะส่วนล่างของแมวนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการชมแล้วก็สาระเกี่ยวกับแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ชมคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ